Guardian of the Galaxy ทุย คุณไปทักประตูไอ้บ้า อากิขอเลือดก่อนได้ไหมอะพี่ โอ้โห สู้ๆอ้อยชิบค่า strength ตีแรงขึ้นนะครับ Dex จะตีเร็วขึ้นผมชอบมากไอ้ตีเร็วๆเนี่ยสามารถชาร์จเร็วขึ้นนะยิงธนูเร็วขึ้นเอ๊ะและตีปกติจะไวขึ้นไหมเนี่ยถ้ามันเขียนแบบเนี้ยอ๋อมี reattack สามารถเร็วขึ้นด้วยเช่นกันโอ้ผมชอบมากวิ่งเร็วขึ้นโอเคอ่าสามารถ dodge ได้ไม่มี cooldown ลด cooldown ลดลงไม่ใช่ไม่มี magic spell โอ้แสดงว่าในอนาคตนะมันจะมีพลังเวทมนต์นะถึงผมจะบอกว่าชอบ Dex เนี่ยแต่ส่วนตัวตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าก็ตี ไม่แย่นะคือตอนนี้มันก็ ถือว่าค่อนข้างพอใจกับความเร็วมันอยู่แล้ว เออไม่ได้รู้สึกว่าช้าเกินไปเพราะงั้น up strength ดีกว่าครับ เผื่อว่าจะได้แบบแรงพอไปฆ่าไอ้นั่นได้ที่มันอยากตายนะฮะโอเคว่าแล้วก็ซื้อมาเลย ชึบ ใครกด spacebar ไม่ โอเค พรีวิวประมาณนี้ละกันนะสำหรับ Death's Door นะครับถือเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับทุกคนนะครับไม่รู้ว่าจะมีความสุขกันหรือเปล่านะถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมไปซื้อมาเล่นกันนะตอนนี้คือลดราคาอยู่ใน Steam นะฮะโอ้โหเหลือสองร้อยบาทเท่านั้น นะครับหรือถ้าติ่งมากๆอวยมากๆก็ซื้อ deluxe มาเลยแบบผมนะครับโอ้โหผมเชื่อมั่นว่ามันดีมากแน่นอนอยู่แล้วนะไอ้เกมนี้ก่อนเล่นก็รู้ว่ามันต้องดีนะอวยไว้ก่อนเลยถึงไม่ดียังไงก็ถือว่าเป็นการซื้อเกมเก่าไปด้วยเลยนะนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับขอตัวไปเล่นต่อให้จบก่อนละกันว่ายังไม่ไปดีกว่า ขอแบบ อยากสู้กับเอ็มไอ้นั่นต่อเออขอขออีกสักรอบนะอยากรู้ว่าผ่านไหมมา ผู้พิทักษ์ประตูเหรอผู้พิทักษ์ประตูเหรอจิปายะ เกลียดท่านี้จังเลยจ้าจ้าโอ้โห อีกรอบอีกรอบไม่ได้ทนมันมันไม่ไหววะไม่เอาจริงไม่ได้จริง อ่ะ เออตีตรงนี้น่าจะดีกว่าเนาะไปตีข้างหน้าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน เนี่ยมันจะชอบหมุนอ่ะ เออเออ ไปค่อยๆตี อุ้ย ท่านี้ไม่รู้เดินอย่างเดียวไหวไหมลองดูดิ อ๋อเดินอย่างเดียวก็ได้นะฮะเดินอย่างเดียวก็ถือว่าหลบได้โอเคจำไว้จะได้ไม่ต้องไปกิ้งให้เหนื่อย นะฮะเฮ้ยอย่าไปโดนอย่าไปโดนมันอย่าไปโดน ท่านี้ก็เดินอย่างเดียวก็พอมั้งโอเค แต่อันนี้ไม่น่าเดินอย่างเดียวได้โอ้ยเกือบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชูจะตายเกือบเกือบเกือบเมื่อกี้ติดเมื่อกี้ติดมุม คือติดมุมเอ้ยเชียวเนาะ อ่า อ่าเค็มไปตรงนั้นนะฮะ อ่าเอ็งจะทำอะไรอ๋อโอเคอันนี้เดินธรรมดาได้นะโอ้โหเดินธรรมดาได้ก็แย่แล้วนะ ไอ้บ้าเอ้ยไอ้จะตายเดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายละชิบหายละชิบหายของจริงไอ้โอ้โหโดนไป สองทีละชิบหายละชิบหายละ โอเคโอเคใจเย็นใจเย็น อ่า มันก็จะใกล้จะตายแล้วดูจากรูปลักษณ์นะครับ โดนอีกาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ไป เฮ้ยอ่า อ๋ออันนี้ต้องเดินนะเฮ้ยแต่มัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องดาวไอ้โอ้โหไม่โดนดีมาก ขอบคุณครับผ่านเว้ย อ่า อ่ายากอยู่นะ อ๋อผ่านได้ฮะดีมาก อ๋อ อ๋อดีเลยโอเค เราไม่มีจุดไม่มีจุด save อะไรด้วยนะ เออแบบเออรู้สึกดีว่ะมีเกมเกมดีว่ะ Is A O Go Rune ซากปรักหักพังโอเค อันนี้คือทำไม่ได้ โอเคผ่านเว้ยอันนี้เป็นจุดกลับหรือเปล่า อันนี้ พุชดึง อ๋อมี มันมีสัญลักษณ์บอกด้วยว่ามีอะไรขึ้นไปลองไปดูก่อนสิ ชื่อ อะไรเอ่ยอยากเห็นอยากเห็นอยากรู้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  เฮ้ยเก็บไงอ่ะ คุณเก็บไงอ่ะอยากได้ ถามจริง <laughs> เฮ้ยมันเหมือนจุดวาร์ปเลยเนาะผมว่ามันวาร์ปได้แน่เลยฮะในอนาคต เออแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ มีศูนย์นั้นไปหาเก็บจากไหนล่ะเนี่ย อ่ะกุญแจโอเค ฆ่ามันได้ก็จะได้กุญแจมาเนาะเคยเก็บเลยอ่ะไม่ใช่นี่ว่ะ <laughs> เออ เก็บไม่ได้แล้วอันนี้ก็จะเป็น บอสอีกแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่ อีกา เฮ้ยนั่นมันโซ หนึ่งพันหรือเปล่า อ่า อีกาดำนะครับ เกรโครอีกาเทานี่ว่ะขออภัยทิวแท็กขออภัยด้วยนะในความไม่สะดวกแต่ว่าตอนนี้ฉันต้องการโซมากๆอ้าวมันจะอ๋อมันจะฆ่าเราดิอย่างเงี้ยฉันคือรีเปอร์ฉันก็เหมือนนาย อ่าภูมิใจนำเสนอนะครับ Death's Door ประตูแห่งความตายเป็นจุดจบของทุกสรรพแบบทุกสรรพชีวิตคุณคิดว่ามันคงจะเป็นแค่ตำนานทุกบานเนี่ยมีพลังจากวิญญาณจากโซลนะครับไม่แน่นะบางทีเนี่ยไอ้รูปปั้นมันน่าจะสามารถเปิดได้หรือเปล่าแต่เสียใจนะว่าโซที่ฉันขโมยจากนายมันไม่เพียงพอแล้วอ่ะอ๋อแสดงว่าไอ้โซที่เราเห็นใน cutscene เมื่อกี้เป็นของเราหรอชิบหายแล้วมันขโมยเราไปหรอตอนแรกนึกว่ามันของมันเอง โอ้ my gosh ไอ้ขี้ขโมย <laughs> เออแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้งานของนายมันไม่สำเร็จแล้ว ปราศจากวิญญาณแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถเข้าประตูได้ป่ะเออถูกแทรปไว้ในโลกแห่งนี้เหมือนฉันอย่างไรก็ตามโชคลาภก็ยังคงยิ้มให้กับเราสถานที่ที่ถูกสาปแห่งนี้ถูกซ่อนไม่ให้เจ้าพวก Reaper อย่างเราเรารู้มันเป็นบางอย่างที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ของธรรมชาติไอ้พวกสัตว์ประหลาดพวกนี้เนี่ยที่อยู่ที่นี่มันมีชีวิตมาหลายปีแล้วเติบโตขึ้นแข็งแกร่งขึ้นอ๋อตัวที่เราสู้ๆเนี่ยคือมันแข็งแกร่งขึ้นใช่ไหมฉันรู้มาว่ามีสามสิ่งที่ผสมรวมกันที่จะทำให้เรามีพลังในการเปิดประตูได้อ๋อให้เราไปเก็บใช่ไหมมันอยู่ทางเหนือนะทิศตะวันออกนะครับในป่าแล้วก็ในหุบเขาทางทิศตะวันตก with no want and desire โอ้ยเยติแน่ๆเลยฮะฉันเสียใจด้วยนะแต่เวลามันผ่านไปนานมากจนร่างกายของฉันเริ่มอ่อนแอลงเส้นทางของนายก็คือเส้นทางของนายแล้วตอนนี้ไปออกเดินทางนะครับนำพาดวงวิญญาณทั้งหลายมาหรือไม่ก็สามารถเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยนะแล้วก็รับผลกรรมที่จะตามมา โอ้ my god อ่าฮะและอันนี้ประตูนี้เปิดไม่ได้นะครับโอเคแถมแค่นี้พอนะโอ้โหสู้บอสแล้วเนื้อเรื่องดีจริงๆนะโอ้ยชอบมากเลยอ่ะไปแล้วนะเจอกันใหม่ขอให้ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับ